สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุภกิจสุทธิลักษณ์ชื่อเล่นชื่อโป้ครับ ปัจจุบันเป็นพนักงานบริษัทไทยซัมซุงอิเล็กทรอนิกส์ครับ อยู่กลุ่มหันษาขับ มีอยู่ สอง โซนครับ โซนแหลมฉบัง แล้วก็โซนกรุงเทพ รถที่ใช้ปัจจุบันเป็นรถ ISUZU Blue Power หนึ่งจุดเก้า เป็นตัว X-series สองพันสิบเจ็ด เป็นตัวเตี้ย คันนี้ได้ทำสีรถเป็นสีแดงแก้วมุกทอง จากร้าน พี พี Auto Garage ครับ ได้แปลงหน้าเป็นหน้าสเทล สองพันสิบเก้า มีไฟหน้ากระจัง แล้วก็กันชน แล้วก็สเกิร์ต คันนี้ได้เก็บห้องเครื่องจากพี่ตาล เอช พี ดี เป็นโบคู่อนุกรม ลูกแรกจะเป็น สามพัน ปาก ซีซี ลูกที่สองจะเป็น เอฟ ห้า ฝาเกตดี้ครับ อันนี้เป็นท่อไอเสียไทเทเนียม ทำขึ้นเฉพาะออกงานโชว์ อันนี้เป็น wastegate แยกงานของ พี พี อาร์ ซี ติดไว้สวยงาม เดินท่ออินเตอร์ไทเทเนียมจาก เอช พี ดี สำหรับคันนี้โดยเฉพาะ อันนี้เป็นปั๊มลมฝาหน้าเป็นฝาไทเทเนียม ได้เปลี่ยนกระปุกน้ำมันเบรกเป็นสีดำ แล้วก็มีสวิตช์ burn ยาง ใช้หัว fitting เป็นของ พี พี อาร์ ซี ทั้งหมด อันนี้เป็นสายถักของ เอช พี ดี ต่อเข้าวัด boost แปลงของ ไอ ดี เป็น ไอ ดี ออกหน้าของงาน เอช พี ดี ฝาวาล์วได้ทำสีมาจาก เอช พี ดี เป็นสีดำทอง ท่อน้ำเข้าเป็นหัว fitting งานของ เอช พี ดี อันนี้เป็นทางสายน้ำออกเป็นหัว fitting ได้สีทองมา ถัง power งาน เอช พี ดี เป็นถังไทเทเนียม regulator เป็นของงาน พี พี อาร์ ซี ครับ เปลี่ยน solenoid เพื่อฉีดน็อต ฉีดโชว์หน้ากันชน อันนี้เป็นอินเตอร์ของงาน พี พี อาร์ ซี ครับ ขนาด สิบสอง นิ้ว วางตำแหน่งจุดเดิม อันนี้เป็นชุดฉายฉีดน็อตที่ต่อมาจาก solenoid เป็นหัว fitting ของงาน พี พี อาร์ ซี ครับ อันนี้ได้เปลี่ยนคานหน้าเป็นคานไทเทเนียมของ เอช พี ดี มีเสาค้ำอินเตอร์ด้วย เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นหม้อน้ำย้ายมาจากข้างหน้า แล้วก็พัดลมไฟฟ้า แล้วก็ถังพักน้ำตัวยาวไทเทเนียม ชุดสายน้ำเข้าน้ำออกย้ายมาข้างหลังทั้งหมด แล้วก็ย้ายคอยแอร์มาไว้ข้างหลัง และทำการย้ายเบ็ดมาไว้หลังกระบะถาดของ เอช พี ดี สีดำได้เงา ก็ค้ำ C ของงานไอรอนบาร์ ท้ายกระบะได้ทำการใส่ X บวก C วี สี่ งานของไอรอนบาร์ ฝาท้ายเป็นงานฝาใสอะคริลิก ถอดมือเปิดออก เพื่อโชว์ความสวยงามครับ แล้วก็มีค้ำเคหลบป้ายหนึ่งเส้น ช่วงล่างได้ทำการเปลี่ยนโช้คสี่ต้นเป็นโช้ควินเนอร์ ด้านหลังดัดแหนบสองนิ้ว ชักแหนบออกเหลือสามแผ่น กล่องโหลดสองนิ้ว ก็ใส่ตรงเตงหนึ่งนิ้ว โหลดลงมาหน้าสี่นิ้วหลัง ห้าจุดห้า นิ้ว จานเบรกเป็นของอินเลสขนาดจานสามห้าห้า ล้อหลังเป็นปั๊มเดิม ได้ทำการเอาล้อของ Lenso มาทดสอบครับ เป็นล้อตัวใหม่ของ Lenso ดี วัน เอส แซด ขอบ สิบแปด หน้า เก้า ครึ่งหลัง สิบ ครึ่ง เป็นล้อ ห้า ก้าน ห้า รู เน้นโชว์ออฟลึกๆ โดยเฉพาะข้างหลังเป็นออฟลึกมาก โชว์เนื้อออฟสองชั้นเลย ก้านดำกึ่งขอบบอลคัต รัดด้วยยางบูเบอรีน Triple X สองเจ็ดห้าทับสี่สิบ ทั้ง สี่ เส้น ล้อยางชุดนี้พอได้มาอยู่ในรถผม แล้วผมรู้สึกว่าดูเรียบหรูขึ้น ก้านดำกึ่งขอบมันวาว Lenso มีให้เลือกหลายรุ่น แล้วก็ ดี วัน เอส แซด เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับคนที่ชอบออฟลึกๆ มาดูที่ห้องโดยสารนะครับ มีเบาะเคอร์กี้เป็นยี่ห้อเด็กเลอร์หนึ่งคู่ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไทเท คอพับไทเท แล้วก็คอบางไทเท แล้วก็มีเดฟฟี่หกตัว แซด ดี สามตัว มันเกตหนึ่งตัว แล้วก็วัดบูทอีกหนึ่งตัว เป็นหัวเกียร์ไทเทเนียม เป็นของไอรอนบาร์ ได้ทำการติดสลูปบนหลังคา แล้วก็มีค้ำเคชุดใหญ่ ค้ำหน้ากระจกลงพื้น ชุดเครื่องเสียงจะมีดอกซับ สิบ นิ้ว สี่ ดอก เสียงกลาง หก นิ้ว สี่ ดอก ใช้ power สอง ตัวครับ ฝากถึงเพื่อนๆที่รักการแต่งรถนะครับ หันไปใช้ล้อแท้ดีกว่านะครับ ไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็ตาม รถปิกอัพที่มันหนักเกือบ สอง ตัน วิ่งด้วยความเร็วสูง ความปลอดภัยมันต้องมีมากนะครับ ล้อแท้ใส่ยังไงก็ไม่แตกไม่หัก ล้อมันไม่ได้มีแต่ความสวยงามนะครับ มันมีความแข็งแรงด้วย